สวัสดีครับ คือต่อจากคลิปที่แล้วนะว่าเราตั้งไปแล้วถ้าถ้ายังยังยังจำกันได้นะว่า เราตั้งกันไว้ที่ข้อนี้ ข้อที่แปด ใส่สองขอแล้วเหลือ ใส่อาหารสองขอแล้วเหลือประมาณสามขอ มาต่อต่อเนื่องกัน เพราะว่าเราเรา mark ระดับน้ำไว้แล้วจำพอจำได้ไหมครับ เรา mark ไว้แล้ว แต่ว่าเรามาดูกันว่า อ่ะ mark ไว้ที่ข้อที่แปดนี่ อ่ะแล้วจำไว้นะครับ เพื่อนๆจำไว้นะ stopper ข้างล่างอ่ะมีตัวหยุดหยุด stopper แล้วก็มีตัวนี้ เราจะทำยังไงให้มันเป็นอ่าอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราจะมา แชร์กันเรื่องของ obeta หรือหน้างอที่คนไทยเรียกกัน มันมีอาการกินอยู่ประมาณสามอาการสองอาการใหญ่ๆ คือหนึ่งคือกินแล้วหายไปเลย อาการพูดเป็นอย่างนี้ เราตั้งไว้ มันจะซอยยกไป มันจะโยกก่อน มันจะโบกก่อน โบกโบกเสร็จปุ๊บเราจะลงไงวู นี่คือการกินวิธีการกิน วิธีแรก วิธีที่สองคืออะไร วิธีที่สองคือเป็นอย่างนี้ อาการกินที่สองก็จะเป็นอย่างนี้วูยกไปยกมาแล้วโผล่เลยปื๊ดขึ้นมาเต้าโผล่ นั่นคือการกินย้อน หรือว่ากินกาบคาบเงยแบบโอเวอร์ มันจะเต้าโผล่อันนั้นก็ก็ก็วัดได้ แต่อีกอาการหนึ่ง มันมีข้อแม้อยู่นิดนึงครับหรือว่าเราตั้งข้อเขียว ตอนแรกมาเราโยนไปเป็นอย่างนี้ ยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลง มาถึงจังหวะที่ข้อที่เราตั้งนะครับ แล้วมันดันตอกปึ๊กข้อเดียวอย่างเงี้ย โดนนะครับ เต็มปาก ถ้าเกิดโยกโยกแล้วตอกงึกเนี่ยครับ เต็มปากเลยครับ มาเรามาดูกันว่าจะตั้งยังไง ก็คืออันดับแรกคือ ถ้าขอสั้นแตะ แตะอย่างเงี้ย แตะอย่างเงี้ย แต่เนี้ย เราลืมไปว่าตะกั่วเนี่ย มันจะตรงมาก ตะกั่วมันจะตรง แต่ตัวเนี้ย เราจะเอาตะกั่วลงมา ตะกั่วลงมายังไง อย่างนี้ครับ เอา stopper ลูกล่างไปชิดก่อน ไปชิด stopper ลูกบนก่อน เมื่อเราชิดได้แล้ว เราให้ตะกั่วมัน over จากระดับน้ำ ไปประมาณสามนิ้วมือ ตอนนี้ ลักษณะของตะกั่วเป็นยังไง ลักษณะตะกั่วเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราเอามันลงมาอีกสามนิ้วมือมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับตะกั่วมันจะลงมา มันจะกลายเป็นหน้างอ แต่ว่าหน้างอแบบนี้ไม่ควรจะหย่อนนะครับควรจะตีสุดสายนะเพราะว่า วิธีของผมทุกอย่างล้วนตีตีสุดสายเราตั้งแบบ แต่ละ obeta หน้างอครับแล้วก็นี่คือวิธีตกที่สองก็คือตกแบบหน้างอนะครับ แค่เลื่อน stopper ให้มัน over จากที่ขอสั้นมันตั้งอย่างนี้ ให้มันลงมาขอให้ให้สายมันหย่อนลงมาประมาณสามนิ้วมือประมาณห้าเซน นะครับหรือว่าดูอาการมันจะเป็นยังไงนี่วิธีตกแบบหน้างอแบบ ที่เราจะหาอาการกัน การตีไปสุดสาย เราตั้งไว้แปด นะครับ ถ้าน้ำเรียบๆมันจะมีเก้าก็ได้จะเหลือแปดก็ได้เหลือเจ็ดก็ได้เหลือหกก็ได้แล้วแต่นะนี่นี่นี่เล่นแล้วนะครับนะ จะลงยาวไหมเล่นละไปแล้วครับไปยาวละนี่โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ มาดูว่ามันจะเข้าปากไหมหน้างอแบบผมเนี่ย มาดูครับหน้างอแบบ obeta เข้าปากไหมฮะ กลางปากเลย นี่คือแบบหน้างอ
อยากกลับบ้านด้วย
โอ้ ใส่อาหารเหมือนเดิมแล้วก็ ทอย สุดสายเหมือนเดิม
บ่อสอฟิชชิ่งนะครับ อยู่ที่ตั้งอยู่ที่บ้านหม้อนะครับ บริเวณ บ่อจะมี ก๋วยเตี๋ยวข้างทาง ครับ
โยกแล้ว นะนะอันนี้ซอยไปแล้วครับเนี่ย ง่ายไหมฮะ ง่ายนะครับ ไม่มีนอกปากนะ ในปากล้วนๆเลยครับ
อะไร
นี่เป็นยี่สกน้อย
วันจันทร์เหรอ
ยี่สกครับ ดูฮะเต็มปาก วิธีกินแบบนี้ง่ายนะใช้วิธีนี้ใช้สำหรับเอ่อ น้ำเดินจัดๆใช้อาหารสองก้อน ให้เป็นสมอไม่ให้ไม่ให้ ทุ่นเดินมาก ไม่ต้องสนใจครับว่าเราขยับไปแล้วอ่ะ ทุ่นจะอยู่ระดับไหนช่างมัน ครับแล้วการกินมันก็จะ ถ้าเกิดว่าเป็นหน้างอตัวเนี้ย มันก็จะอย่าง อาการก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้คือไหลลงเลย ตอกลงแบบยาวๆเลยวูบลงไปแล้วก็คือสวยเลย แล้วก็กินแบบย้อนก็คือเต้าโผล่ คือเต้าโผล่แรงๆบึ้งขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะมาดูเหยื่อที่สองนะครับหน้าอ่าหน้างอของเรา ตีไปสุดสายวาง ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเหลือกี่ข้อ อันนี้เล่นแล้วนะครับ มันจะโยกก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตกแบบ obeta เนี่ยมันจะโบกก่อน มันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างไปหมายแต่ละหมายน้ำเดิน เต็มปากไหมครับมาลุ้นกันผมว่าเต็มปากยังไงก็เต็มปาก พันออนเถอะ สกไซสวยแล้วนะเริ่มสวยแล้วนะ เดี๋ยวเราไป test อีกสักหมายนะครับว่า หมายแต่ละหมายมันกินเหมือนกันไหม เพราะว่าการตกแบบหน้างอหรือ obeta เนี่ย มันมันกินค่อนข้างจะ ง่ายเหมือนเราตกไม้ตายในแบบ balance นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทอยสุดสายแล้วเนี่ย มันเซ็ตแล้ว และการกินของมันถ้าคนที่อ่าอ่านจังหวะหรือว่า การชิงจังหวะในการต่อข้อเดียวแล้วมันไม่ชัดเนี่ยลองเปลี่ยนมาใช้การตกแบบนี้ดูเพราะว่า มันจะ กินขาดมากไม่กินซอยซอยซอยแล้วหลอกลงเลย หรือว่า ซอยซอยซอยแล้วถอนขึ้นมาจนเห็น เต้าทุ่นเลยคือวิธีแบบนี้มันค่อนข้างจะง่ายสำหรับคนที่เอ่อ ไม่ชอบ
มือช้า
อ่ามือช้านิดนึงไม่ชอบแบบตอกข้อเดียว ปึ๊กแล้วเข้าปากเงี้ย
อ่านจังหวะไม่ขาดนะ
ครับก็คือมันเหมือนการตก ไม้ตายในแบบของ balance นะฮะ ก็คือมันจะวางวางเหยื่ออย่างนี้ แค่ห้าเซนนี่ตะกั่วลงมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะ ใช้กับน้ำเดิน ลมแรง ที่หรือว่าอ่านทุ่นมีคลื่นเล็กๆเล็กๆแล้วเรามองไม่เห็นทุ่นที่ชัดเจน มันก็จะทำให้การตกอ่ะมันง่ายขึ้นมันง่ายสำหรับเรานะเพราะว่าน้ำเดินเยอะๆเราก็เอาสมอสองขอไปเลยอาหารสองก้อนอ่ะพยุงทุ่นไว้ นะครับมันจะทำให้เราตกง่ายขึ้นนะครับ มันก็ไม่ fix ตายตัวอะไรมากมายแต่ว่าไม่ต้องสนใจนะครับว่าเราเลื่อน stopper ไปแล้วบางบางท่านไปถ้ามัน slope slope มาก อ่า ทุ่นมันจะไม่ไม่ตั้งไม่อยู่ที่เราตั้งมันอาจจะลงไปอีกนิดนึงไม่ต้องไปสนใจสุดท้ายการกินเหมือนกันทุกอย่างนะครับได้ยังไงเดี๋ยวเราไป test อีกหมายกันครับ